มีครบทุกอย่างพี่น้องนะครับ
ครับสวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ
ถูกใจร้านไหนก็ขอเรียนเชิญนะครับ
นี่วันนี้มีตลาดนัดที่สระสี่เหลี่ยมนะครับพามาดูสินค้า
ช่วงนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาว
ของเรามากมายครับพี่น้องก็เยอะแยะครับ
ลมหนาวมาเยือน นะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นร้านเสื้อผ้าอาภรณ์ครับ
ทุกร้าน
สวยๆทั้งนั้น gift shop นะครับ
นะครับนำมาจำหน่ายให้พี่น้องได้จับจ่ายซื้อนะครับ
วันนี้เป็นของพลาสติกครับ
ก็ระมัดระวังกันเหมือนเดิมนะครับ
เครื่องครัว
เกี่ยวกับเรื่องแมส
นะครับ ครับมีเยอะแยะเลยครับตอนนี้
นะครับสวมใส่กันทุกคนเด้อ
มาเด้อมาเด้อวางก็เข้ามาดูมา
นะครับ
ครับ
หน้ากากอนามัยนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็น
ตอนนี้ก็
เนื้อครับ เนื้อสดๆครับ
ถือว่า
เนื้อวัวสดๆลาบขมต้มแซ่บครับ
ร่วมด้วยช่วยกันถือว่าขอร้องนะฮะ
เอ้
ที่พี่น้องที่มาจับจ่าย
ย น่ากินมากครับ
นะครับ
ซอยจุก็ได้ครับ มีแต่พ่อค้าครับ
สวมแมสแล้วก็สวมผ้าปิดปากนะครับก็
นั่งโอ้ยยิ้มเปื่อยๆเลย
ทำแบบเหมือนเดิมนะครับแบบเคร่งครัด
อย่าลืมนะครับช่องตาอี๊ดพาเที่ยวเด้อ
ช่วงนี้ก็ยังเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมเกี่ยวกับโควิด 2019
เข้าไปดูเลย YouTube นี่ครับเนื้อวัวสดๆนี่
นะครับ ถึงมันจะไม่เกิดแต่เราก็ระวัง
โอ้ต้มแซ่บครับ น่ากินมากเลย
ก็ร่วมด้วยช่วยกันเหมือนเดิมพี่น้องนะฮะ
ครับผม
ทุกฝ่ายทุกชุมชน
อย่าลืมนะครับทุกวันพฤหัสบ่ายโมงถึง 1 ทุ่มครับ
นะครับ ทางฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขก็ร่วมด้วยช่วยกัน
สินค้าเยอะแยะเลยครับ ลูกชิ้นครับนี่
ขายถึง3 ทุ่มค่ะ
นะครับให้มัน
ครับนู่นครับแม่ค้าอุ้ยปากอย่างดี
มีแต่สิ่งดีๆ นะครับ
ไม่มีผัวนะคะ
ครับ จ้าโอ้ย
บ้านเมืองของเราจะได้อยู่สงบสุขนะครับช่วงนี้ก็เด็กนักเรียนก็เพิ่งจะเปิดเทอม
ดีดี ห่อหมกก็มีครับ กิน
จริงๆเนี่ยต้องทำงี้ได้เลยแหละ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
กับข้าวอร่อยนะคะพะโล้ค่ะ
โอ้โห
ต้มข่าไก่ค่ะ
โอ้น่ากิน
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวโป๊กกัน อันนี้กัวไก่ค่
ช่วงนี้
โอ้ยน่า
ะ
ก็เปิดเทอม
กินมากครับผมครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
บาง
อย่า
ขอบคุณ
โรงเรียนก็
ลืมนะครับทุกวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังเป็นปกติ
น้ำส้มครับเกตติมะ
เกี๊ยวละ5 บาทค่
ครับ
ความร่วมมือกันนี่
ะ
น่ากินมากจะเป็นด้านปลาหมึกย่างครับผม
แหละ เด็กน้อยก็ได้เรียนหนังสือมาหลายเดือนละครึ่งปีแล้ว
นี่ครับ อีท พาเที่ยวครับแต่อีทพาเที่ยวนะครับ
นะครับ
เข้าไปดูเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ร่วมด้วยช่วยกันเหมือนเดิมนะครับพี่น้องไปตรงไหนก็อย่าลืมแมส
เดี๋ยวจะเห็นตัวเอง อีตะลอเนี่ยค่ะ ครับแค่นี้นะครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับ
นะครับ
ค่ะ